74557ครับ หัวขบวน142โอ้โห เลย
มาแล้วนะครับขบวนที่10ขบวน10ขบวน10โอ้โห ไปแล้ว ขบวน10นะครับเป็นด่วนพิเศษอุตราวิถีเนาะ จากสถานีเชียงใหม่นะครับ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม ขบวนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งขบวนยอดฮิตนะครับเที่ยวในเส้นทางสายเหนือนะครับไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นเมืองหลวงของสายเหนือเลยก็ว่าได้ นี่นะครับรถนอนเซียนาก็ตอนนี้มีอายุอานามก็จะ10 ปีแล้วนะครับน้องจะ10 ขวบแล้วนะฮะอยู่ป.4 แล้วเนาะ นะครับ ใช้งานมาก็เป็นรถใช้งานนะครับไม่ได้รถจอดโชว์นะครับก็ ดูจากสภาพการใช้งานก็หนักหน่วงนะครับ วิ่งทุกวันนะครับรถเซียนานะครับมีชุดรถสแปร์อยู่2ชุดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ จำนวนรถนำเข้ามาทั้งหมดอยู่ที่114 115 คันนี้แหละลืมแล้วนะฮะ ก็ต้องรอติดตามดูกันไปนะครับว่าอนาคตเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็น จากด่วนพิเศษเนี่ยจะเป็นรถอย่างอื่นไหมนะครับเพราะว่ารถชุดแบบนี้เนี่ยนะครับเราเห็นได้ในประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับอาทิเช่นนะครับในอินโดนีเซียหรือจะเป็นในมาเลเซียนะครับและก็ในเวียดนามด้วยเช่นกันนะครับก็เริ่มใช้เป็นรถชุดอย่างนี้แล้วนะครับที่มีบฟกปพ่วงท้ายอย่างนั้นด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ารถอย่างนี้มันก็จะเขาเรียกว่าไงนะ เหมือนน่าจะประหยัดต้นทุนในการดูแลไหม ครับประมาณนั้นนะมันเป็นรถชุดนะครับผมมันไม่ใช่แบบรถบชสเหมือนที่เราเห็นณปัจจุบันนะครับค่าตั๋วราคาถูกๆนะครับ นั่งสุดปลายทางก็ไม่เกิน300 400อะไรประมาณนั้นไม่เกิน400นะครับ เรียกได้ว่าริ้วยาวสุดยอดเลยปิดท้ายด้วยรถปั่นไฟปรับอากาศนะครับ เหมือนเดิมครับเครื่องยนต์คัมมิน KTA 19 เป็นเครื่องปั่นไฟ จ่ายระบบไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในตู้พ่วงนะครับ ในชุดกระบวนรถอะเนาะ ขณะนี้นะครับเวลา 7:30 น.นะครับขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 จากตรัง เข้าสู่ย่าน LD นะครับ โอ้บบหเบอร์60ครับสีแปลกมาก ขณะเดียวกันครับมีเคียวทอยกำลังมาโอ้โห สวยงาม นี่นะครับคือเครื่องปั่นไฟ ใช้เป็นเครื่องยนต์เปอร์กิน1006และก็ไม่ทราบรหัสห้อยท้ายแล้วนะครับ เครื่องยนต์เปอร์กินถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเครื่องยนต์สัญชาติอังกฤษนะครับผม นี่นะครับดูป้ายการตั้งสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ได้เป็นบนอปเบอร์1012รถนอน ชั้นที่1นะครับ ตอนนี้เรามีรถนอนชั้น1นะครับแต่เรายังไม่มีรถนั่งชั้น1ที่ใช้กับการโดยสารจริงๆเลยนะครับ มีแต่วิ่งแค่เฉพาะแบบ ขบวนรถพิเศษนะครับอาทิเช่นรถจักรไอน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับ สังเกตนะครับรถนอนแดวูนี้นะครับเดิมที่ท่อเขาจะออกตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นท่อต่อตรงเปล่า ใช่ครับต่อตรงออกนี่เลย ไม่ขึ้นด้านบนแล้วนะครับ รถนอนแดวูเดิมทีก็จะออกแบบมาให้พ่วงกับดีเซลรางแดวูนะครับแต่เนื่องด้วยว่ารถมันหนักเกินนะครับพ่วงไปก็ ไปกินกำลังรถคันอื่นเขาอะนะครับ อันนี้ก็เป็นบชรป นะครับรองรับผู้พิการนะครับกลับมาแล้วนะฮะ ให้บริการในสายใต้เท่านั้นนะครับที่เห็นนะตอนนี้ยังไม่เห็นสายอื่นได้ไปแต่อย่างใดนะครับ สายใต้นี่ก็ที่หนึ่งในใจเลย ต่อไปก็เป็นรถเรสซูรองนะครับรถบกขที่ไม่ใช่จุดปอนะครับ ตามด้วยบชท1คันแล้วก็บชสอีก3คันนะครับ โอ้โห ไปแล้ว โอ้สังเกตไกลๆครับ ขบวน43ออกกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุราษฎร์ธานี ไปแล้วครับโอ้โห โอ้โหขณะเดียวกันขออีกต่ออีกนิดนึง สายสีแดงจากรังสิต เข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ4คันสั้นๆ โอ้โหสวนขึ้นมาอีกครับเวลานี้เวลาเร่งด่วนนะฮะ มาแล้วนะครับหัวเป่าของขบวน84
จากเราขบวน 84 นะครับ ปลาย52
ไปครับผม
มาแล้ว
ขณะนี้นะครับเวลา 7:40 น.นะครับขบวนรถเร็วขบวนที่140จากอุบลราชธานีครับ กำลังเข้าสู่ย่าน LD อันสตอม4128นะครับ รถเร็วสายบนนะครับวันนี้เราเห็นกันไปแล้ว ทั้งสิ้นน่าจะ2ขบวนได้นะครับ รอเข้าย่านนะครับ โอ้ตอนนี้รางในย่านก็เต็มนะ ถ้าสังเกตดูนะครับจากตรงนี้ คือเต็มไม่ไหวนะฮะ แต่เขาก็เคลื่อนไปแล้วนะครับ และก็ลงห้ามร้อยอีกรอบ นี่นะครับอันสตอม 4128 นะครับเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar รุ่น 3516 BHD นะครับ จำนวนม้าอยู่ที่ 2,800 ม้านะครับคันนี้ เครื่องนี้สินะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ย จะมี เครื่องอยู่ทั้งหมด 3 เครื่องนะครับอันดับ 1 คือ Pielstick ก็คือมาจากโรงงานอันดับ 2 ก็จะเป็น MTU แล้วก็ 3 เป็น Caterpillar นะครับ ขบวน 75 นะครับไปหนองคาย นี่ครับมี ATR ด้วยเป็นกสมป 62 ที่นั่งนะครับ ขบวนรถเร็วที่140ครับเคลื่อนเข้า ย่าน LD รถนอนแอร์2คันนะครับวันนี้
สอง เขียวนะ
โอ้โหบสสเบอร์สีเขียวนะครับ30นะฮะ ด้านบนนู้นก็เป็นขบวน32นะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับผมขบวนรถเร็วขบวนที่172จากสุไหงโกลกนะครับกำลังเข้าสู่ย่าน LD นะครับ
2
มาแล้วนะครับเบอร์5231ขณะเดียวกันบบหเบอร์47นะครับผม
หนักมากเลยนะบอลตอน
มองมาจากไกลๆนะครับเราก็จะเห็นรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่7นะครับกำลังออกจากย่านมานะครับ นี่โอ้เด่นเลย2540โอ้โห สวยงามครับ คันกลาง2122คันท้ายเป็น2533ขบวน172นะครับ กำลังเข้าสุดท้าย
เข้ายานแล้วนะครับ ย่านเต็มรอทาง
ที่จอดรอทางนะครับเพราะว่าย่านเต็มนั่นเองนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับฝั่งนู้น2ขบวนยังเคลียร์ไม่เสร็จนะครับ172เข้าไปอีกต่อหนึ่งแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับขบวน32ก็ กำลังลงจากกพ.นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองนะครับ
ท้ายด้วย1 2 8 0
ขณะนี้นะครับเวลา 7 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ขบวนรถพิเศษทดลอง ขบวนที่ 1362 นะครับ กำลังเข้าสู่ย่าน LD นะครับ เป็นรถทดลองไทยทำตัวโปรโตไทป์นะครับ ซอย5239มาดูไฮไลท์กันไฮไลท์เราอยู่ท้ายนะ แต่ว่าขบวนนี้ไม่เข้าย่านพักนะครับ น่าจะตรงเข้าโรงไปเลย นี่นะครับรถไทยทำ พ่วงร่วมกับบฟกป.นะครับ ที่ดัดแปลงมาใหม่นั่นเอง นี่มีเครื่องหมายท้ายดีด้วย
วิ่งเข้าไปต่อด้วยขบวนที่ 16 นะครับจากหนองคายหลังจากล้างรถแล้วนะ แต่ตอนนี้นะฮะ SY 5231
มาต่อเนื่องเลยนะครับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐขบวนที่ 32 จากชุมทางหาดใหญ่ครับ เข้าสู่ย่าน LD โอ้โหใส่สีแดงลงมาด้วย มาแล้วนะครับดีเซลเปล่าของขบวน172อ๋อขออภัยครับขบวน1362ไปแล้ว คู่กันเลยนะครับผม ขบวน32นะครับเคลื่อนเข้าย่านแล้ว
วิ่งเข้าย่านไปแล้วครับจากย่าน
โอ้โหใส่สีแดงก็ลงมานะฮะ นะครับ32เคลื่อนไปอย่างช้าๆเข้าย่านนะครับ เคลื่อนไปเรื่อยๆ ปิดท้ายด้วยบฟกป.เช่นเดิมนะครับจะสังเกตได้เลยจากทั้ง3ขบวนนะครับที่ถ่ายมา ที่เป็นรถด่วนพิเศษ CNR นะครับกบฟกป.ถ้าเป็นรถขาล่องที่จะเข้าอภิวัตเนี่ยบฟกป.มันจะพ่วงท้ายทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าออกจากอภิวัตไปหาดใหญ่เชียงใหม่อุบลหนองคาย มันก็จะอยู่ด้านหน้าติดกับรถจักรนั่นเองนะครับซึ่งไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมรถนอนชั้นหนึ่งเราครับมันถึงติดกับรถจักรและเสียงดังนั่นเองนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ มันไม่สามารถสลับริ้วได้นั่นเองมันเป็นริ้วที่รถชุดฟิกตายตัวนะครับ2กลับเข้าสู่โรงรถจักรบางซื่อนะครับ
แล้วกลับเข้าลงครับ ตัว5จอ
ไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โห